เอาแบงค์10มาไม่ดูรุ่นไม่ดูปีไม่ดูสภาพนะครับขอแค่ส่องแดดเห็นเงาคืนรถให้ลูกค้า100,000นี่นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับวันนี้ลูกค้าก็มาทำอะไรครับพ่อ
ครับมาซื้อรถครับ
มาซื้อสด
ครับสดครับ
นะครับผมนะนี่ฮะเหมือนที่บอกครับออกใหม่600,000นะวันนี้เหมือนที่บอกมาหาผมลดให้ครึ่งหนึ่งนะฮะเหลือ300,000กว่าบาทนะครับมานี่นะฮะก็4ปึกเรียบร้อยนะฮะกว่าบาทนะครับผมนะอันนี้คืออะไรครับพี่
อันนี้10แลกแสนครับ
ก็เหมือนที่บอกนะฮะเอาแบงค์10มาไม่ดูรุ่นไม่ดูปีไม่ดูสภาพนะครับขอแค่เห็นไหมส่องแดดเห็นเงาไหม เห็นไหม เห็นไหมนะฮะก็คืนรถให้ลูกค้า100,000นี่นะครับขอบคุณมากครับเหลือ300,000เองนะครับแต่ถ้าหากค่าใช้จ่ายเหลือ200,000กว่าบาทเดี๋ยวอันนี้ให้ฝ่ายบัญชีนับแล้วเดี๋ยวนำคืนลูกค้าค่าแนะนำนะฮะอีก
ใช่
10,000 บาทใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวให้ฝ่ายบัญชีเก็บไว้นะครับ 2 3 4 5 6 9 10นี่นะครับพ่อค่าแนะนำ 10,000นะครับผมมาขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้ของพ่อเลยนะครับ ครับ ครับ